กรรมทั้งหมดใครทำให้เราไม่ได้เราทำมาเอง ดีใครทำให้เราไม่ได้ชั่วใครทำให้ได้เราไม่ได้สวรรค์ใครทำให้เราไม่ได้ มนุษย์ใครทำให้เราไม่ได้เราเป็นผู้กระทำเองทั้งหมด เมื่อเรามีสุขนี่เราก็รู้ว่านี่มันเป็นผลบุญของเรา พอเรามีทุกข์ก็รู้ว่านี่เป็นผลบาปของเรา เรามาเกิดในในตระกูลที่ดีเนี่ยบอกนี่เป็นเป็นเป็นผลบุญของเรามาเกิดในตระกูลที่ดี พอเรามาเกิดในตระกูลที่ไม่ดีเนี่ยเป็นผลบาปของเราที่เราทำไว้แต่อดีตไม่ดี อ่าฉะนั้นจึงว่า เมื่อรู้อย่างนี้แล้วกฎของกรรมก็คือการต้องเพ่งไปตรงตรงว่าเราทำไงจะแก้กรรมได้ แก้กรรมนี่ไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะ แก้กรรมก็คือการพยายามเจริญวาจา พูดจาไม่หยาบคาย พูดจาไม่เสียดสีใครไม่นินทาอะไรพยายามพูดแต่เรื่องดีๆนั่นคือแก้กรรมแก้วจีกรรม กายกรรมก็พยายามเจริญสติไม่ไม่เบียดเบียนสัตว์ เล็กสัตว์น้อยไม่ไปทุบไปตีใครไม่ไปไปรักไปช่วยใครไม่ไปผิด ศีลข้อ หนึ่งข้อสามข้อ สี่ข้อห้าอะไรก็พยายามเจริญตรงนี้ก็จะเป็นกายกรรมที่ดีมโนกรรมก็พยายามเจริญทำจิตให้ว่าง ทำจิตเห็นว่ากายคนเรานี่เกิดมาแล้วแก่มาเจ็บมาตายเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมไม่มีใครเอาไปได้สักคนเดียว เห็นว่ามนุษย์เนี่ยเอาอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากดี นอกจากความดีที่ใจตัวเองก็มนุษย์เนี่ย มาทำอะไรอะไรไว้มากมายใจกองจะสร้างตึกสร้างบ้านสร้างเรือนทำไว้โรงงานใหญ่โตแต่พอตายแล้วมนุษย์ไม่เอาไปเลย มนุษย์ไม่มีอะไรเป็นเจ้าของไม่มีอะไรเอาไปได้นอกจากกรรมดีเท่านั้นเองเราพิจารณาเป็นในจิตของเราอย่างนี้ให้ว่างอย่างนี้เรื่อยพิจารณาให้มีปัญญาอย่างนี้เลย เราก็จะเห็นกรรมเราก็จะเห็น บุญกุศลจิตเราก็จะสว่างเราก็จะรู้อ๋อไม่มีอะไรจะดีเท่ากับจิตของเราเราต้องสร้างจิตของเราให้เป็นมโนกรรมที่ดี อันนั้นเราจะภูมิใจดีใจว่า ทุกข์ไม่มีในใจเราเพราะเราไม่ไปติดทุกข์ ทุกข์ไม่สามารถจะทำลายจิตใจเราให้ให้เจ็บปวดได้เพราะเราไม่ไม่ไม่ไปติดใน ในทุกข์อันนี้ เมื่อเราไม่เจ็บปวดในใจเราได้แล้วเราก็จะสลัดความทุกข์ต่างๆออกไปได้เพราะเรามีมโนกรรมที่ดี การที่มีมโนกรรมที่ดีก็ต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ต้องยืนเดินนั่งนอนพยายามภาวนา ระลึกถึงสติปัฏฐานสี่ให้มากระลึกถึงเกิดแก่เจ็บตายระลึกถึงว่าขณะนี้เรากำลังทำใจอะไรอยู่นึกอะไรอยู่สงบหรือไม่สงบ มีโลภมีโกรธมีรักมีชังอย่างไรก็พยายามเจริญสติตรงนี้ พอเราเจริญสติสมาธิตรงนี้เราก็จะเห็นว่า นี่เราสุขหรือเราทุกข์ มันอยู่ที่จิตของเราทั้งหมด ใครยกให้เราไม่ได้เลยในในโลกนี้เราเป็นผู้กำหนดเอง เราเป็นผู้สร้างขึ้นมาเองเราเป็นผู้สำเร็จเอง จะดีจะชั่วจะสุขจะทุกข์จะจะ มากจะน้อยเนี่ยมันเรื่องของจิตใจทั้งหมด เหมือนอย่างโยมมาที่วัดเนี่ยมันมาใครเป็นคนพามา จะว่ากุศลพามาก็ได้กุศลคือตัวฉลาด จะเติมขึ้นอีกหน่อยคือจิตมันพามาก็ได้คือจิตที่เป็นฉลาดจิตที่เป็นกุศล พามาเนี่ยไม่ใช่ขาพามา ขาไม่มาแต่ใจมันมาก็ได้ บางคนเนี่ยมาไม่ได้เอารถเข็นใส่มาก็ได้ไม่เดิน เพราะใจมันอยากมา อันนี้จิตเป็นผู้นำจิตเป็นหัวหน้าจิตเป็นใหญ่พระพุทธเจ้าจึงเชื่อเรื่องจิตทั้งหมดที่ท่านสำเร็จพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่สำเร็จที่กายของท่านหรอก ท่านไปทรมานร่างกายแล้วตั้งหกปีไม่สำเร็จแต่ท่านมาดูจิตของท่านเนี่ยสำเร็จเลย เอาจิตมาไว้ก็ลมหายใจเพียงคืนเดียวพระพุทธเจ้าสำเร็จเพราะจิตของท่าน ละโลภโกรธหลงได้ก็สำเร็จที่จิต ดังนั้นที่เราจะไปไหนก็สุดแล้วแต่มันไปเพราะจิตของเราเป็นผู้พาไป ไปกินเหล้าไปเล่นการพนันไปทำผิดศีลผิดธรรมก็จิตเป็นผู้นำไป จิตมันเป็นอกุศลอกุศลแปลว่างมงายหรือโง่เง่าหรือหลงไหล กุศลแปลว่าฉลาดออกไปจากทุกข์ได้ออกไปจากอกุศลได้คือฉลาดธรรม กุศลแปลว่าฉลาดคิดฉลาดธรรม อกุศลแปลว่าไม่ฉลาดคิดไม่ฉลาดธรรม ฉะนั้นจิตตรงนี้มันจะเป็นผู้นำคนบางคนก็ไปทางอกุศล ก็นำไปดูสิอย่างในหนังสือพิมพ์ออกข่าวเนี่ยอกุศลมันนำหน้าหนึ่งเนี่ยอกุศลมันนำทั้งนั้นเลย กาฆ่ากันโกงกันเบียดเบียนกันนั่นอกุศลมันนำ อ่าไอ้ไอ้ที่หน้าข้างในนั่น เรื่องคนทำความดีอย่างนั้นทำความดีอย่างนี้กุศลมันนำกุศลมันนำก็คือมันเป็นเรื่องของจิตทั้งหมด ฉะนั้นเราเราเราทุกคนเนี่ยเราเดินตามทางพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธเจ้าไปทางจิต ไม่ได้ไปทางอื่นคือการเดินทางสัมมาทิฏฐิ คือเห็นว่าการทำดีเนี่ยให้แก่ให้ผลแก่เราในชาตินี้ ให้กายวาจาใจสงบมากเท่าไรเราก็จะให้ผลเป็นสุขมากเท่านั้น ตัวเรากายวาจาใจสงบลูกหลานเราก็กายวาจาใจสงบ ตัวเรากายวาจาใจไม่สงบลูกหลานก็กายวาจาใจไม่สงบ เพราะฉะนั้นจึงว่าจิตเนี่ยสำคัญมากที่สุด โลกนี่จะร้อนเป็นไฟโลกจะแตกไม่ใช่แตกเรื่องอื่น โลกจะลุกเป็นไฟโลกจะร้อนเป็นไฟมันมาจากจิตของคนดึงรั้งมันมาเอง อ่ามันเป็นอย่างนั้น เหมือนกับนรกนี่คนจะไปไม่ใช่คนไม่ใช่คนใจดีไปคนจะไปมันต้องคนร้อนรนจากมนุษย์แล้ว จึงจะไปนรก สวรรค์ไม่ใช่คนใจร้ายไป สวรรค์ต้องคนใจเย็นใจสบายใจเป็นสุขใจเบาใจสบาย มีแต่ทานศีลภาวนาอยู่ทุกวันทุกวัน สวรรค์มันจึงจะไปต้องคนใจดีไป นิพพานต้องคนที่ไม่อยากได้สวรรค์ไม่อยากได้มนุษย์ไม่อยากได้วัตถุ นิพพานคือคนต้องการปล่อยต้องการวางต้องการละต้องการว่างต้องการเฉยนั่นคือนิพพานจะได้กับคนที่ไม่ต้องการอะไร ฉะนั้นพุทธศาสนานี่สอนโดยตรงทางจิตใจ คนต้องรู้เรื่องอย่างนี้ แล้วเราก็จะหายสงสัยในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะเราหายสงสัยเราก็สบายใจว่าอ๋อคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยพิสูจน์จากใจตัวเอง เรานั่งกรรมฐานนี่เราจะรู้เราเดินจงกรมเราจะรู้เราปฏิบัติอยู่ที่บ้านเราก็รู้ปฏิบัติที่วัดเราก็รู้ขอให้รู้จิตใจของเราอย่างเดียวเราจะรู้ได้ทุกอย่าง แต่ที่คนเราไม่รู้จิตตัวเองนะมันจึงได้หลง หลงไปห่วงหลงไปรักหลงไปโกรธหลงไปพูดถึงคนโน้นถึงคนนี้เพราะเรามันเป็นสมุทัยจิตวุ่นวายไปอยู่กับคนอื่นหมด ไม่เคยน้อมพิจารณาตัวเราเลย เหมือนคนจะติคนอื่นไม่ได้ติตัวเอง เกลียดคนอื่นไม่ได้เกลียดตัวเอง รักคนอื่นไม่ได้รักตัวเอง แต่ถ้าคนเรามีสติรู้ตัวเองแล้ว มันก็จะรู้สึกว่าเรานั้นเป็นอะไรเราสามารถจะทำใจให้เราอยู่ ยังไงได้ เราก็จะไม่เกลียดใคร เราก็จะไม่หลงรักใครถ้าจนตัวเองไม่ได้ทำดี เพราะเกลียดใครตัวเองก็ยังไม่มีดีทุกอย่าง ไอ้คนที่เกลียดเขาทั้งวันไม่ใช่หรอกไม่ใช่มันมีดีมันไม่มีดีเลย นะ ไอ้คนที่โกรธเขาทั้งวันไม่ใช่มันดีหรอกมันมันไม่มีดีเลย ไอ้คนที่สงสารเขาทั้งวันนะมันมีดี ไอ้คนที่รักเขาสงสารเขามันมีดีไอ้คนที่โกรธเขาเกลียดเขาว่าเขาเนี่ย นั่นน่ะมันไม่มีดีอยู่ในใจนะใจมันเสียแล้ว ใจมันเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้แล้ว มันเป็นอกุศล ฉะนั้นเราจะต้องนึกตรงนี้เลยว่าอ๋อไอ้ที่มันคิดมันนึกกันตรงนี้มันเรื่องของตัวเองทั้งนั้นหรอกหรือ ไอ้ที่ไปว่าเขาไม่ดีมันเรื่องของตัวเราทั้งนั้นหรอกหรือที่เราไปคิดไม่ดีก่อนต่างหาก นั่นน่ะมันเป็นโรคสมมุติอย่างนั้น มันเป็นสมมุติที่ไปบอกคนโน้นไม่ไม่ดีบอกคนนี้ไม่ดี แต่จิตของเขาไม่ดีต่างหากเหมือนกับคนด่า ด่าคนหยาบๆอะนะ พระอรหันต์จะไปด่าคนหยาบได้ไหม พระผู้บริสุทธิ์จะไปด่าคนหยาบคายได้ไหมแต่ปุถุชนคนชาวบ้านด่าได้ไหมได้ คนนี้สายหยาบๆด่าไหมด่าได้ด่าเป็นตัวเป็นตนเลย ไอ้ที่ด่าเขาหยาบๆนั้นใครใครเป็นคนด่าจิตมันเป็น จิตมันไม่ดีเลย ด่าเขาเลวด่าเขาสามนะจิตมันเลวมันสามนะ ถ้าคนถ้าจิตมันดีมันจะด่าเลวสามไม่ได้มันจะต้องนึกว่าเออคนนี้เขามีกรรมนะคนนี้เขาน่าสงสารนะ เออเป็นเรื่องวิบากของเขานะเป็นเรื่องของเขานะเราจะไปบัญญัติให้เขาเป็นคนดีคนชั่วไม่ได้เออมันน่าสงสารใจก็วางกลางนั่นจิตมันดี ก็มีเหตุผลไม่กล้าไปด่าใครยับยับไปขาย ฉะนั้นเราจะเราได้ยินได้ฟังใครเราจะรู้เลยว่านั่นจิตของเขาพูด นั่นจิตของเขาทำนั่นเราสงสารจิตของเราเราก็ รู้จิตของเราแล้วเราก็รู้จิตกันอ๋อนี่มันมาจากจิตทั้งนั้นเลย อืมเพราะไม่มีใครเป็นผู้สร้างให้เราฉะนั้นพระเจ้าองค์นี้ก็คือจิตของเรา ที่ว่าจิตราชผู้เป็นใหญ่ไงผู้เป็นใหญ่ในสกลกายมหานคร นครกายนะจิตราชนี่คือเป็นใหญ่จริงๆบังคับบัญชาคนให้สุข ให้ทุกข์ที่สุดทุกวันเนี่ยมันมันใครเป็นคนไปทำโยม คนที่ไปติดคุกติดตารางแล้วไม่มีใครฟ้องร้องเลยนะจิตนั้นมันเป็นตัวธรรม ต้องเป็นติดคุกติดตารางมันมาจากจิตที่เป็นอกุศล อดีตชาติเป็นอกุศลอย่างร้ายแรงพอมาชาตินี้ก็ก่ออกุศลต่อจึงต้องไปเข้าคุกเข้าตาราง
เพราะเราจะมีเหตุมีผลมีปัจจัยที่ว่า ทำความดีนี้จะไม่ต้องไปรอปีไหน ไม่ต้องไปรอว่าปีใหม่แล้วเราจึงจะมานั่งสมาธิปีใหม่แล้วเราจึงจะทำให้ใจสงบ ไม่ต้องไปรอ ทุกข์มันมีเดี๋ยวนี้เราต้องทำเดี๋ยวนี้ สุขมันมีเดี๋ยวนี้เราต้องทำให้สุขสงบเดี๋ยวนี้ ที่พุทธเจ้าท่านว่า นติสันติปรมังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สุขอะไรก็ไม่เท่ากับความสงบใจ จะมีเงินมีทองมีแก้วแหวนมีลาภมียศเป็นใหญ่เป็นโตนั้น บางทีก็แบบขี่หลังเสือ ที่มีเงินมากๆขี่หลังเสือมียศมากๆขี่หลังเสือ มีลูกมากหลานมากมีบริวารมากขี่หลังเสือมีบ้านใหญ่ๆโตๆก็เรียกว่า ขี่หลังเสือมีกิจการห้างร้านมีบริษัทเยอะๆก็เรียกว่าขี่หลังเสือลงไม่ได้ เสือมันจะกัด ทำไง ไอ้คนที่ยังไม่ขี่ก็อยากจะขี่ต่อไอ้คนที่ไม่เคยรวยก็อยากจะรวย ไอ้คนที่ไม่เคยเป็นใหญ่เป็นโตก็อยากจะเป็นใหญ่เป็นโต คนไม่มีชื่อมีเสียงก็อยากจะมีชื่อมีเสียง คนไม่มีหน้ามีตาก็อยากจะให้เขายกย่องให้มีหน้ามีตา อยากจะไปออกโทรทัศน์ออกหนังสือพิมพ์เขาบ้างอยากให้คนนิยมบ้าง แต่หารู้ไหมนั่นน่ะโดดขี่หลังเสือ คือบางคนเนี่ย ตั้งแต่เป็นใหญ่แล้วมี มีการงานมากแล้วเขาบอกวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุด เราไม่มีอะไรมากไม่มียศไม่มีตำแหน่งมากวันเสาร์อาทิตย์ก็มานอนวัดเข้าวัดได้ อยู่กับครอบครัวอบอุ่นได้ไปปิกนิกที่ไหนก็ได้ วันเสาร์อาทิตย์ก็มีเวลาแต่พวกที่ขี่หลังเสือพวกที่เป็นใหญ่เป็นโตพวกที่มียศมากเนี่ยเขาไม่มีเวลาว่างเลย สังคมทางภายในสังคมทั้งภายนอก งานในงานนอกเขาเครียดไปหมด ผลที่สุดเป็นไง จะลงมาเป็นคนธรรมดาเขาไม่ได้ อาศัยปีติคนโน้นยกย่องเราคนนี้ยกย่องเราคนโน้นสรรเสริญเราเราก็เลยต้อง นั่งอยู่อย่างนั้นต่อไปเพราะอะไรเพราะว่า ต้องทนสู้ต่อไปเขาเรียกว่าหน้าชื่นอกตรม ทุกข์ก็ต้องทน อันนี้แหละจึงว่าไม่ใช่ว่าเขาจะมีความสุขนะไอ้การที่คนเราไม่มีศีลมีธรรม หาความสุขไม่ได้หรอก ถึงจะมีบ้านสักร้อยหลังก็ทุกข์ร้อยครั้ง มีบ้านหลังเดียวก็ทุกข์ครั้งเดียว มีรถร้อยคันก็ทุกข์ร้อยครั้ง มีเงิน ร้อยล้านก็ทุกข์ร้อยล้าน เพราะอะไร เพราะไม่คิดมาก มันไปห่วง มันไปกังวล มันไปยึด มันไปติด มันไปคล้องอยู่กับสิ่งอันนั้นน่ะ เมื่อใจมันยึด มันติด มันคล้องอยู่นั้น มันก็ลัดสลัดหลุดไม่ได้ การที่สลัดละหลุดอารมณ์นั้นไม่ได้ มันก็คิดอยู่นั่นเอง ไอ้ความที่คิดแล้วไม่ยอมตัดความคิดได้นั่นนะคือตัวทุกข์ เขาเรียกว่าตัวสมุทัย ตัวไม่มีศีล ตัวไม่มีสมาธิ ตัวไม่มีปัญญา ไม่ใช่เป็นตัวดับทุกข์ ก็เรียกว่าผ้า ถ้าผ้าเปื้อนเนี่ยมันเปื้อนมาก หมายถึงซักยังไงก็ไม่ออก อารมณ์ที่มันค้างค้างก็เหมือนกับผ้าเปื้อนที่ซักไม่ออก แต่มันเปื้อนง่ายๆใช่ไหม อย่างเช่นคิดๆนึกๆ เรื่องเราไม่ได้ทำอะไรร้ายแรงก็ เพียง ซักแล้วก็หาย พอผ้ามันเปื้อนไม่แรงก็ซักแล้วดำแล้วเดี๋ยวก็ขาว ใจเราก็เหมือนกัน ใจเราไม่มีสมาธิเนี่ยจะไม่มีทางดับทุกข์ได้เลย ถ้าเรามานึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านรู้จริง ถ้ารู้ว่ามนุษย์ในโลกเนี่ย ถ้าไม่มีที่พึ่งทางธรรมะเราจะไม่เจอความสุขที่แท้จริงเลย ฉะนั้นเราเป็นคนชาวพุทธเนี่ยเราควรดีใจว่าคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนวิชาที่ ประเสริฐเลิศทางใจ เป็นวิชาดับทุกข์ คนเราจะมีทุกข์ร้อยแปดมาพอมาเข้าถึงธรรมะแล้วมัน ทุกข์จะดับทันที สมัยพระพุทธเจ้านะคนเสียสติเข้ามาก็หาย คนคนจนขอทานคนมีทุกข์มีการงานเครียดไง เข้ามาพบพระพุทธเจ้าแล้ว เพราะเห็นพระพุทธเจ้าไม่เอาอะไร พระพุทธเจ้าสละทุกอย่างทำไมพระพุทธเจ้ามีความสุข เอ้ย เรามีทุกอย่างทำไมเรามีทุกข์ เพราะเราไม่รู้จักพอ เราไม่รู้จักอิ่ม เราไม่รู้จักจักหยุด แต่คนที่รู้จักอิ่มจักพอจักหยุดก็เขาก็นั่งเป็นสุขนอนเป็นสุข ตอนนั้นจึงว่ามาเจอพระพุทธเจ้าแล้วจึงได้สบายใจ พระพุทธเจ้าอยู่ในโบสถ์ทำไมเขาปั้นและหน้ายิ้มอ่ะ เรียกว่านิพพานปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขหมายถึงใจยิ้มอยู่เรื่อย คนเราถ้าไม่มีความร้อนใจเขามีความสุข แต่คนเราถ้ามีความร้อนใจจะสุขได้ยังไง มีลาภมียศมีสรรเสริญก็ร้อนใจดีใจเดียวเดียวก็ร้อนใจต่อไป บางคนหาเหตุไม่ได้เราไม่รู้ว่าร้อนรุ่มกุ้มใจเรื่องอะไร ที่มันร้อนรุ่มกุ้มใจมากๆเนี่ยคือการเราไม่เคยหยุดคิดเหล่านั้นเอง เราไม่เคยพุทลมเข้าไม่เคยโทลมออกไม่เคย หยุดความคิดตัวเองได้ก็เรียกว่ามันก็เครียดมาก แล้วเราคิดจนเครียดเนี่ย พอเครียดแล้วก็เล่าร้อนอยู่เสมอไป คนสมัยนี้เป็นกันเยอะนะโยมนะ คนที่เนี่ยเป็นกันเยอะเลย เห็นสังเกตเนี่ยเราเข้ากรุงเทพเนี่ยรถก็ติดอย่างเงี้ยคนจะเครียดทันทีหงุดหงิด ไปไม่ทันที่ทำงาน ไปไม่ทันเวลาคนขับก็เครียดไอ้คนขี่ในรถก็เครียด มีแต่ความ ไม่สบายใจขึ้นมาทุกวันทุกวันนะเขาก็กลายเป็นคนกระทบไม่ได้ คนที่เครียดเนี่ยหมายถึงกระทบไม่ได้นะทีแรกมันก่อนใจเย็นเย็น แต่พอมีเรื่องกระทบมากขึ้นมากขึ้นเกะสะสมมากขึ้นพอกระทบจะเป็นทันทีเลย อารมณ์จะฉุนเฉียวจะหงุดหงิดทันทีเนี่ยเรียกว่าเครียดแล้ว เพราะเราไม่ได้หยุดไว้ก่อนไม่ได้ดับไว้ก่อน